ก็ขออนุญาตข้ามไปดูในในส่วนของ พี จี ซี Point ละนะครับ ผมจะข้ามไปดูในโซน พี จี ซี Point หลังจากที่วิเคราะห์กันมา สักพักหนึ่งแล้วประมาณชั่วโมงแล้ว นะครับผม มา หลายๆคนสงสัยหลายๆคนค้างคาใจกับ พี จี ซี Point ว่าเฮ้ยพี่ตกลงเนี่ยมันจะยังไงวะมันต้องคำนวณจากตรงไหนวะสัมประสิทธิ์มันคืออะไรวะพี่แล้วใครมันจะได้ไปมั่งวะพี่อะไรอย่างเนี้ยนะครับ แต่หลายคนถ้าไม่เข้าใจที่ผมอธิบายสามารถเปิดดู Liquipedia ไปพร้อมๆกับผมที่พี่เบซับซิไดเนี่ยเขาทำไว้ให้หมดแล้วนะครับสามารถดูได้หรือว่าจะไปดูหน้าเพจของพี่เบซับซิไดหรือว่าจะติดตามทางหน้าเพจของ เอ พี เอส Thailand ก็มีนะเขาจะมาอัปเดตมาเรื่อยๆค่อยๆอัปเดตมาหลายๆอย่างว่าเฮ้ยในใน พี ซี เอส ห้า เฮ้ยจะเป็นอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยมีอะไรบ้างมีทีมไหนบ้างน่าสนใจอะไรเงี้ยเขาก็ได้มีกับเรียกอะไร analysis ไว้ให้อยู่แล้วนะครับอ่ะมาไล่กันเลย นะ result ตรงนี้ก็คือผลลัพธ์อ่ะนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตแน่นอนครับพวกเขาไม่ต้องผ่านการ qualify ใน พี ซี เอส ห้า นะครับผมจริงๆแล้วก็ถ้าได้เข้ามาก็ดีนะครับเป็นการเก็บเงินเก็บแต้มไปอะไรไปนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตเขาได้โควต้าจาก พี ซี เอส สี่ ไปแล้วนะครับผมก็ทำให้พวกเขาเนี่ยไปรอในส่วนของ พับจี Global Championship สิ้นปีทันทีเดือนพฤศจิกายน ฟิวรี่จบอันดับที่สองของ พี ซี เอส สี่ มีแต้มทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบแต้มค่าแต้มมาจากไหน Point นี่ครับตรงนี้ Point Distribution ตรงนี้เลยครับ พี ซี เอส สี่ พี ซี เอส ห้า แน่นอนครับที่หนึ่งของสองซีรีส์ได้ไป พับจี Global Championship ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มก็คือได้ตั๋วแหละง่ายๆที่สองไล่ลงมาก็แต้มเท่ากันนะครับเป็นการเก็บแต้มหนึ่งร้อยหกสิบแต้มและลดหลั่นลงมาจนถึงอันดับที่สิบหก นะตอนนี้มาดูตรงนี้ก่อน Region Qualify จาก พี ซี เอส สี่ พี ซี เอส ห้า คุณก็จะได้ไปเลยนะสำหรับทางด้านของ พี จี ซี นะครับผม ลองลงมาการคัดเลือกจาก การคัดเลือกเพื่อจะไปในส่วนของ พี จี ซี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับโดยที่เป็นทีมที่ดีที่สุดในไทยและเวียดนามนะครับอันนี้คืออ้างอิงจากคะแนนที่ดีสุดของลีกไทยและลีกเวียดนามนะครับอันนี้ก็ได้ไปอีกคนละหนึ่งสล็อตนะครับผมลงมาอีกนะฮะ คัดเลือกเพื่อไป พี จี ซี สองพันยี่สิบเอ็ด นะก็ช่วงสิ้นปี นะครับทีมที่มีคะแนน พี จี ซี Point เยอะที่สุดนะครับผมแล้วก็อันนี้คือไม่ได้ผ่าน ไปคัดเลือกคัดไม่ได้ผ่านการคัดเลือกเพื่อจะไป พี จี ซี นะครับผมประมาณนี้ ไม่ต้องตกใจว่าทำไมมันถึงแถบขึ้นว่าสิบสองนะครับ นะแถบสิบสองนี่คืออะไร นะครับทุกทีมที่ได้ไป พี ซี เอส ห้า แล้วตอนนี้ทั้งหมดสิบหกทีมละคุณจะตั้งค่าไว้ก่อนเลยสิบสองคะแนนก็คือตัวนี้ฮะ ตั้งค่าขั้นต่ำไว้ก่อนเลยสิบสองคะแนน ยัดไว้ให้ก่อนทุกสล็อตที่ได้ไป พี ซี เอส ห้า นะครับผมถ้าเอาว่าเนี่ยเห็นไหมฮะ ทีมที่เพิ่งเข้ามาจาก P เอ่อจากการคัดเลือกในโซนต่างๆไม่ว่าจะเป็นโซนไทยเวียดนาม Rest of ซี หรือว่าโอเชียเนียก็จะได้บวกไปสิบสองคะแนนก่อนเลยพื้นฐานเบรด นะครับ สิบสอง คะแนนนี้ก็ถือว่าเป็นค่ายืนพื้น ส่วนทีมที่ไม่ได้มาก็เสียใจด้วย เท่ากับว่าทีมแถบแดงตรงนี้ถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วจากการไป พี จี ซี ครับ คือไม่ได้ผ่านการคัดเลือกเข้ามา qualify ครับ บี เอ็น คิว นะครับผม เมจิกน่าเสียดายเหมือนกันมีอยู่ ยี่สิบแปด แต้มจาก พี ซี เอส สี่ ครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ไปคัดต่อนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปนะครับ เวียดนามเหมือนกัน เวียดนาม สอง ทีมครับนะฮะ อ่า เวียดนามขออภัย สาม ทีม No One The Expendable นะครับผม X Stadium to Duck ไม่ได้ไปนะครับ โอชิเนีย หนึ่ง ทีมไม่ได้ไปคือทีม Breeze มีอยู่ สิบสี่ คะแนนก็ไม่ได้ไปแล้วนะครับผมนะ เวียดนาม อ่า ทางด้านของอินโด Victim Light ก็ไม่ได้ไปนะครับผม มีอยู่ ยี่สิบแปด แต้มค้างตึงไว้ เพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับ เก็บแต้ม เรามาพูดถึงท้ายตารางก่อนนะครับ หรือว่าน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใน พี ซี เอส ห้า นะครับผม Made in Thailand เอ็ม เอส ชลบุรีแน่นอนครับ จับมือกันมาใน พี ที โอ นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วการเก็บคะแนนสัมประสิทธิ์ตรงนี้ พี จี ซี Point ยังไม่มีจาก พี ซี เอส สี่ นะครับผม นะมา พี ซี เอส ห้า มียืนพื้น สิบสอง คะแนน เท่ากับว่าอย่างที่ผมบอกไป Made in Thailand รวมไปถึง เอ็ม เอส ชลบุรีจะต้องเก็บคะแนนให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ นั่นคือ Choice คือเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สอง ซึ่งตัวแปรหลาย ๆ อย่างมันมีมันมีผลต่อเนื่อง มันมีผลต่อเนื่องครับนะมันมีผลต่อเนื่อง ถ้า เอ็ม ไอ ที เอส หรือ เอ็ม เอส ชลบุรีได้ พี ซี เอส ห้า แน่นอนครับ การันตีไป พี จี ซี หรือว่าช่วงสิ้นปีเลยทันที แต่ถ้าเก็บคะแนนได้แค่ หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวแปรอยู่ตรงไหนครับ ตัวแปรอยู่ที่ทีมไทยที่เหลือครับนะสมมติว่าอ่ะไม่ต้อง Made in Thailand ก็ได้อ่ะ เอ็ม เอส ชลบุรีเนี่ยอ่ะได้ที่สองของ พี ซี เอส ห้า นะได้ที่สองของ พี ซี เอส ห้า เราต้องไปวัดกับใคร ไปวัดกับคะแนนที่ดีที่สุดของทีมไทยหนึ่งทีม ทีมไทยที่คะแนนดีที่สุดมี พี จี ซี Point เยอะที่สุดตอนนี้คือ Sharper Esport นะครับ อยู่ที่ หกสิบสาม อย่าเพิ่งมองแถบ พี ซี เอส ห้า อย่าเพิ่งมองแถบ พี ซี เอส ห้า นะครับ เพราะอันนี้คือคะแนนยืนพื้นอย่างที่ผมบอกไปใน พี ซี เอส ห้า อย่าเพิ่งมอง เราไปมองที่ พี ซี เอส สี่ ก่อน มี หกสิบสาม คะแนน มี หกสิบสาม แต้ม เดเทปมี ห้าสิบสี่ แต้ม Attack All Around มี สี่สิบสี่ แต้มนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องทำคะแนนให้ได้มากที่สุด แล้วก็ต้องให้หัวตารางตรงนี้ของทีมไทย อันนี้พูดถึงแค่ในไทยนะ ทีมที่ดีที่สุดในไทย ณ ขณะนี้คือ Sharper Esport นะครับผม เนี่ยอ่ะดูค่ารวมก็ได้ เจ็ดสิบห้า หกสิบหก ห้าสิบหก แต่ท้ายของเรามีแค่ สิบสองกับ สิบสอง คือค่ายืนพื้นจาก พี ซี เอส ห้า เท่านั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วการขับเคี่ยวตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นในไทยเอง หรือว่าจะเป็นใน เอ แพค เองนะครับผม ก็ หนึ่งร้อยหกสิบ คะแนนก็ต้องมาวัดกันกับทีมไทยด้วยกันเองว่า ใครจะเป็นทีมไทยที่ดีที่สุดมีคะแนน พี จี ซี อ่า พี จี ซี Point มากที่สุดนะครับผมก็จะได้ตั๋วหนึ่งใบไป พี จี ซี ทันทีนะครับผมอ่าต่อเนื่อง เวียดนามเหมือนกัน เวียดนามเขาตัวแปรสำคัญก็คือ บี เอ็น United ตอนนี้คะแนนแบบว่าโดดจัดเลย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คะแนนจาก PCS สี่ อ่ะ ดูต่อทีมเวียดนาม ผมว่าตอนนี้ เท่าที่ดูจากกราฟตรงนี้ ยี่สิบสาม ทีมที่เข้ามาในระบบตรงนี้ระบบ พี จี ซี Point นะครับผม เวียดนาม อาจจะเป็นเบอร์หนึ่งเลยก็ว่าได้สำหรับ บี เอ็น United นะครับผมจะขออนุญาตปิด alert box ก่อนนะฮะ แมวซูชิมันขึ้นมาบังนะฮะ บี เอ็น United นี่แบบว่าสดใสเลยก็ว่าได้ คะแนนจาก PCS สี่ มีถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คะแนน ส่วนอันดับที่สองของเวียดนามตรงนี้ก็คือ Game Home Game Home มีเพียงแค่ สิบสอง คะแนนจาก PCS สี่ เท่ากับว่า บี เอ็น เล่นประคองตัวเองให้ดีที่สุด เพียงเท่านี้ บี เอ็น United ก็จะได้ไป PGC ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ประมาณนี้ เออ ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ที่เหลือเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะฮะ เพราะว่าเวียดนามไม่ได้มาหมดแล้วนะครับผม ส่วน Fury น่าสนใจ Fury น่าสนใจครับ Fury จะเป็นทีมที่มีคะแนนดีที่สุด สอง อันดับ อย่างที่บอก ตั๋ว ตั๋วของ พี จี ซี จะได้เพิ่มมาอีก สอง เท่ากับว่า หนึ่ง สอง นะครับ สาม สี่ เห็นไหม รวม รวมบุรีรัมย์ด้วย ห้า อ่ะ เลื่อนขึ้นมา เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ ผมขอดูก่อน มันจะมีอีกหน้าหนึ่งอ่ะ นี่ หน้า Global Championship นี่ ตารางนี้ เนี่ย เห็นไหมฮะ สล็อตหนึ่ง ทีมไทยที่มีคะแนนดีที่สุดใน เอ แพค ได้ไปหนึ่งสล็อต เวียดนามที่ดีที่สุดได้ไปอีกหนึ่งสล็อต นะครับผม อันนี้คือโซนยุโรปแล้ว อันนี้คือโซนยุโรปแล้ว ถ้าไทยได้แชมป์ เอ แพค การันตีสามทีม การันตีสามทีมไหม ถ้าได้ เอ แพค อีกก็จะเป็นสอง คะแนนดีที่สุดใน คะแนนดีที่สุดใน เอ่อ ในไทยได้อีกหนึ่ง สาม แล้วก็จะมีอีก มีอีกในส่วนของคะแนนที่ ที่ดีที่สุดใน C อย่าลืม สิ่งที่สำคัญคือตัวนี้ครับ คะแนนที่ดีที่สุดใน C นะฮะ หรือเราอาจจะไม่ตัดกันเองก็ได้นะครับ เราอาจจะไปแช่งพวก ไปแช่งพวก เอ่อ ฟิลิปปินส์ ไปแช่งอินโด ไปแช่งอะไรอย่างเงี้ย ได้เหมือนกันนะ เนี่ย คือตอนเนี้ย Archangel Predator เขาคะแนนที่ดี อ่า ดีที่สุดใน C ตอนนี้นะครับ ดีที่สุดใน C ตอนนี้ กับ Fury สองทีมเห็นป่ะ แถบ สังเกตจากแถบสีครับ เห็นไหม ผมพยายามเนี่ย พยายามลากให้ดูอยู่ แถบสีสังเกตนะครับ อันนี้คือคะแนนที่ดีที่สุดใน C คะแนนดีที่สุดใน C ส่วน บี เอ็น นี่คือคะแนนที่ดีที่สุดในเวียดนาม คะแนนที่ดีที่สุดในไทย สังเกตไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้ว top สี่ จะได้ไปครับ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ทีมไทยเก็บผลงานให้ดี เก็บแต้มให้เยอะ เพื่อจะได้ไป global นะครับผม ประมาณนี้ ถ้าเราลงซัด Fury อย่างเดียว ฮึมฮัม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  Fury มีเพียงแค่ร้อย แต่ผมว่ายากว่ะ แต่ผมว่ายากว่ะ เพราะว่าไงฟิลลี่แม่งเหมือนการันตีได้ไปแล้วอะคะแนนแม่งสูงมากนึกออกปะคือแม่งได้ที่สองของ พี ซี เอส สี่ นะ พี ซี เอส ห้า มันยืนพื้นอยู่แล้ว เพราะว่าผมเชื่อว่า พี ซี เอส ห้า ยังไงก็ทำคะแนนได้ดี นะครับสำหรับฟิลลี่น่าน่าเป็นห่วงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องไปลุ้นตั๋วอีกหนึ่งใบของ Archangel Predator เว้ย อย่างแย่นะ อันนี้คือผมบอกก่อนว่าอย่างแย่นะ อย่างแย่เลยนะ คือไปไล่กระทืบ ไปไล่กระทืบ Archangel Predator ให้ได้นะ แล้วไทยเก็บคะแนนให้ดี เราจะได้ไปทันทีอีกหนึ่งใบ สมมติว่าไทยได้ที่หนึ่งกับที่สองโอ้โหแม่งแจ่มเลย ผมบอกให้ แจ่มจัดลงตัดแม่งเลย Archangel Predator ซัดให้ยู่ คะแนนไม่ต้องมี เอาหยุดไปแค่ หนึ่งร้อยสิบแปด คะแนนพอ เท่านี้พอเลย แล้วไทยดันขึ้นไปแซง เก็บที่สองของนี่ก็ได้ ได้ไปแล้วเพิ่มอีกหนึ่งใบ คะแนนดีที่สุดใน C จะได้ไปอีกสองทีม ไทยการันตีหนึ่งทีม เท่ากับว่าไทยแม่งต้องเบียดขึ้นมาให้หมด เบียดให้หมด นะ ตามหลังฟิลลี่ก็ได้ไม่เป็นไร ฟิลลี่ให้มันได้แชมป์ไปเลย ตัวแปรสำคัญเหมือนกัน ฟิลลี่ได้แชมป์ พี ซี เอส ห้า ไทยอาจจะดีดคะแนนขึ้นมา และเพิ่มเพิ่มตั๋วให้กับไทยอีกหนึ่งใบ อันนี้คือ step สาม นึกออกไหม คุณผู้ชมนึกออกไหม step สามคือฟิลลี่ให้ให้ไปเลย พี ซี เอส ห้า มึงมึงเอาตั๋วไปเลย มึงเอาตั๋วได้ไป พี จี ซี เลย แต่ว่าอันดับรองลงมาจากฟิลลี่ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะได้ตั๋วใน C อีกสองใบ ไทยอีกหนึ่งใบเป็นสาม สามเท่ากับสี่ ประมาณนี้ อยากให้ไทยได้ไปเยอะๆสักสี่ทีม อืม เพราะว่าคะแนนมันเยอะเกินไปแล้วไง คุณผู้ชมนึกออกปะ ที่บางคนบางคนอาจจะถามผมว่า เฮ้ย พี่ทำไมให้ฟิลลี่ไปอ่ะ เออทำไมพี่ให้ฟิลลี่ไป เนี่ย ในรอบ พี ซี พี ซี เอส ห้า ล่ะ ให้ไปทำไม ดูคะแนนดิฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ใครมันจะไปแซงวะกูถามจริงๆ นึกออกว่าใครมันจะไปแซงวะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนน โอ้ถ้าแบบน้องใหม่เข้ามา เอาอย่างเช่น เอ็ม ไอ ที เอส กับ เอ เอส ชลบุรีก็ไม่มีสิทธิ์ดิ เพราะว่ามีแค่หนึ่งร้อยหกสิบ ถูกป่ะ นั่นแหละ ผมเลยส่งเสริมให้ฟิลลี่มันแม่งไปไปเหอะ เออ ให้มันไปเลย มันไปเลย ไปเสร็จปุ๊บ เราคะแนนมันจะดีดขึ้นมาเว้ย ชาร์เปอร์จะได้ตั๋วหนึ่งใบทันที นึกออกป่ะ เออ ให้ฟิลลี่ไป ชาร์เปอร์จะได้ตั๋วอีกหนึ่งใบขึ้นมาเป็นในโซน C นะ โซน C ที่ดีที่สุด อ่า เดเทคขึ้นมาเป็นทีมดีที่สุดในไทย อ่า หรือไม่ก็เป็นโซนท้ายตารางที่เก็บคะแนนได้เยอะใน พี ซี เอส ห้า รอบนี้ อ่า บี เอ็น ไม่ต้องสนใจ บี เอ็น ไม่ต้องสนใจครับ คุณผู้ชม บี เอ็น เขาคือคะแนนดีที่สุดในเวียดนาม นึกออกไหม เขาคือคะแนนที่ดีที่สุดในเวียดนาม เพราะฉะนั้นแล้วเราข้ามไปเลย ข้าม choice ของ บี เอ็น United ไปเลย นะครับผม เออ บี เอ็น เขาได้ไปอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเป็นทีมที่ดีที่สุดในเวียดนามไงนึกออกปะสล็อตมันจะข้ามมาหาซีเรา สล็อตมันจะข้ามมาหาไทยเรา เพราะฉะนั้นแล้วรุม Archangel Predator ให้หนักๆ และส่งให้ฟิลลี่ไป พี ซี ห้า ไปเลยนะครับรุม Archangel Predator ให้หนักๆให้แต้มน้อย ให้แต้มน้อยลงมานะครับผม และไทยขยับขึ้นไปสองทีม นี่เป็นไงเฉียบนะ ประมาณนี้ถ้าไทยอยากได้ไปสี่โควต้าสี่อืม ใช่ ถ้าไทยอยากได้ไปโควต้าสี่โควต้าสี่คืออะไร บุรีรัมย์สองกับสามและอีกหนึ่งทีมไทยที่ดีที่สุด แผนอย่างเฉียบ โอ้โห โถม Archangel Predator ไปดิ เออ ไม่ต้องไปตีเลย ฟิลลี่ปล่อยเขา เพราะว่าฟิลลี่คะแนนมันห่างนะครับผม คะแนนสัมประสิทธิ์ตรงนี้มันห่างไปแล้วนะฮะ ถ้าเราจะไปตามมันก็หือจับเหมือนกันนะ Archangel Predator เนี่ยตัดให้เยอะๆ <laughs> เออ เอาคะแนนให้ไทยเนี่ยเยอะๆนะครับผมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เอช ชลบุรี เอ็ม ไอ ที เอช เนี่ย เนี่ยเก็บร้อยหกสิบหวานฉ่ำโอ้ การันตีได้ไปหนึ่งใบแน่นอน ผมบอกเลยนะครับผมวันนี้แม่งโคตรหกร้อย ไอ คิว <laughs> เออ เล่นในนามทีมชาติไปเลย ชาร์เปอร์เดเทสแอคแทคออลาวไปใส่เลย Archangel Predator ฮึมฮัมฮึมฮัมฮึมฮัมลวง คะแนนจบมา สิบห้า สิบหก มีเพียงแค่ สิบสอง คะแนน ถ้า Archangel ได้ สิบสอง คะแนนจาก พี ซี เอส ห้า เขาจะมีเพียงแค่ หนึ่งร้อยสิบแปด คะแนน และถ้าไทยติด top four คะแนนแซงนะครับ คะแนนแซงนะครับพี่น้อง ขึ้นสองอันดับแทน ขึ้นสองอันดับแทนก็แสดงว่าคุณจะเป็นทีมที่ดีที่สุดมีคะแนนใน พี ซี เอส มากที่สุดในโซน Southeast Asia เท่ากับว่าไทยจะได้ไปอีกสองใบ และมีเงื่อนไขอีกหนึ่งทีมคือ ทีมที่ทีมไทยที่คะแนนดีที่สุดจะได้ไป พี จี ซี อีกหนึ่งทีม เท่ากับว่าเราจะตบเท้าไปทีมไทยของเรานะ จะตบเท้าไปอีกสามทีมเต็มๆ โดยที่ไม่ต้องมองฟิลลี่เลย ไม่ต้องสนใจอะไรฟิลลี่ทั้งนั้น ฟิลลี่มึงจะเป็นแชมป์มึงเป็นไปเลย กูจะเอาที่สอง กูจะเอาที่สาม กูจะเอาที่สี่ ไล่เรียงลงมา ประมาณนี้นี่ ผมเพิ่งคิดไอเดียนี้ออกนะฮะ พอมาเปิดหน้านี้ใหม่อีกทีนึง คือก่อนหน้านี้ผมก็นั่งวิเคราะห์มาตั้งนานแหละ ไอคะแนนตรงนี้แม่งจะยังไงวะ แม่งจะมีกระดิกไปถึงไหนวะอะไรอย่างเงี้ย เพิ่งมานั่งคิดออกเมื่อกี้นี้นะครับ เอาง่ายๆคือโจทย์หลักคือ แถบน้ำเงินของผม Archangel Predator เพราะว่าถ้าฟิลลี่ได้ไป เท่ากับว่าฟิลลี่จะเข้าเงื่อนไขเดียวกับบุรีรัมย์ครับ ฟิลลี่จะเข้าเงื่อนไขเดียวกับบุรีรัมย์คือคุณจะได้ตั๋วทันที คือการันตี ติ๊กถูกเนี่ย มีติ๊กถูกทันที จะมีติ๊กถูกทันทีขึ้นมาหลัง point เท่ากับว่าคะแนนจะถูกโละทิ้งไปให้หมด คะแนนจะถูกโละทิ้งไปหมด เพราะฉะนั้นแล้วโซน Southeast Asia ของเราทีมไทยเป็นไปได้จะได้อีกสองใบเต็มๆ เออ ให้มันแชมป์ไป จบ ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรเขาเยอะ เพราะว่าฟิลลี่ฟอร์มมันไม่ drop แน่นอน ผมบอกเลย เป็นทีมหนึ่งที่น่ากลัวในโซนของ APAC เราอยู่แล้วนะครับ ให้มันไปนะครับผมเนี่ยแล้วก็ลดหลั่นลงมาประมาณนี้ อ่ะ วิเคราะห์เสร็จแล้วสำหรับโซน APAC นะครับผม ใครมีอะไรสงสัยถามนะครับ ใครมีอะไรไม่เข้าใจถามนะครับผม ใช่ อย่าให้เกิน ร้อยหกสิบ แต้ม ใช่ ต้องกดให้ต่ำกว่า เออ ให้มันอยู่กลางตาราง ให้มันอยู่ท้ายตารางไปไอเจอพีเดเตอร์ และไทยขยับขึ้นไป สอง ทีม เรียบร้อย ดีที่สุดใน C สองทีม มี e Sport สามหกห้าเลยเหรอ Eagle สามหกห้าเหรอ เออว่ะ Eagle สามหกห้าด้วย เออ ใช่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  Eagle สามหกห้าด้วยอีกทีมนึง เอาง่ายๆกดแม่งหมดเลยเนี่ย กดแม่งให้หมดนะ ฟิลิปปินส์อินโดอ่ะ กดมันให้หมด นะ ลุม นะฮะ ถ้า Eagle สามหกห้า eSport บูดบูดเขาบวกคะแนนมาให้แล้วไง เนี่ย ถ้าคุณจบ สิบหก ใช่ป่ะ คุณก็จะมี หนึ่งร้อย แต้ม เห็นไหมฮะ เออ ลุม ลุมสองทีมเลยไอเจอพีเดเตอร์ลงไหน กัดก้าใช่ไหมใครลงกัดก้า เฉียบไปลุมมัน กัดก้าก่อนเลยอาร์ไอเจอพีเดเตอร์ลง อีสปอร์ตสามหกห้าลงไหน ตามแม่งเลย อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออ แต่ว่าค่าค่าความเสียหายเราเยอะนะ ถ้าเราลงไปลุมเขาแล้วเราพลาดเนี่ย ค่าความเสียหายเยอะนะ โดนโถมนะ ผมบอกก่อนนะฮะ เดี๋ยวแม่งทีมไทยโดนโถมอีก เอ้ยมึงลงไปไงเขาทำไมวะ เสียหายเองอ่ะโดนอีก ทั้งขึ้นทั้งล่องกูบอกเลยทีนี้ <laughs> ครับผม เออ ก็สองทีมนั่นแหละ สองทีมแหละ เออ ผมเพิ่งเห็น ผมเพิ่งสังเกตนะ ขออภัย ใครจะเป็นมือปืนดีกว่า อ่ะ ผมพูดอย่างนี้ นะฮะ ใครจะเป็นมือปืนดีกว่า เนี่ย หรือแบบไปกระซิบ เฮ้ยเพื่อน เกมโฮมเพื่อน อยากได้ดีว่าเพื่อน กดให้หน่อยเพื่อน ให้เวียดนามตัดกัน เนี่ยให้เดอะโคโลนีตัดกัน แต่ผมว่าอาจจะมีลูกสมุนนะเว้ย ใครที่มันคิดว่าจะไปตัด Archangel Predator ระวังไอทีมนี้ดีๆ ระวังไอทีมนี้ดีๆ กับ Archangel Predator ระวังดีๆ ผมบอกก่อนไอคุมแถบฟ้าผมเนี่ย ระวัง มันยกหูโทรหากันได้ เฮ้ย โคโลนีเพื่อน Archangel Predator แม่งโดนลุมว่ะเพื่อน เอาหน่อยดิ <laughs> เนี่ยตัวสอดแทรกของเราเลย เดอะโคโลนีต้องระวังนะครับผม อีกหนึ่งทีมอินโด อินโดไม่มีเพื่อนบ้านครับ อินโดเนี่ยสบายใจ อ๋อ อินโดมี อินโดมีเหมือนกัน มือปืนรับจ้างก็คือเขาถือเขาคือทีมนี้ครับผม <laughs> มือปืนรับจ้างคือทีมนี้ต้องระวังเหมือนกันนะฮะ เฮ้ย แม่งอีเกิลสามหกห้าโดนอ่ะเพื่อนนะฮะ Extraordinaire ไปลุมหน่อยดีวะไอ้มือปืน โทรหานายก่อน บอกว่าไอ้กูไม่มีอะไรเสียกูมี พี จี ซี point แค่ สิบสอง คะแนน กูไม่ได้เสียหายอยู่แล้ว กูลงไปตัดแม่งเลยทีมไทย อย่างเงี้ยเออต้องระวังเหมือนกันนะครับผม เพราะว่าเขามีบ้านพี่แดนน้องอย่าลืมนะครับ อินโดมีสองนะครับผม The Colony ทีมจากฟิลิปปินส์กับ Archangel Predator เขาเรียกว่าพี่เขยลูกเขยอยู่แล้ว พี่เขยน้องเขยนะครับผมประมาณนี้ เออ ก็วิเคราะห์ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับโซน APAC นะครับ จะมีประมาณนี้ใครไม่เข้าใจ ใครสงสัยถามใน stream ไม่ทันนะครับ สามารถ inbox มาหาผมได้ ผมเชื่อว่าหลายท่านที่ดูผมอยู่ตอนนี้มีเฟซผมอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องเขินอายทักมาได้ อันไหนผมทราบผมจะตอบ อันไหนผมไม่ทราบผมจะไม่ตอบนะครับผมประมาณนี้
Happen if we did it right. It got me spinning round, round. Mm, it got me spinning round, round.